แอฟเปรียบเป็นอะไร
<laughs> ไม่มีอะไรหวือหวาครับ ก็เป็นความสบายใจของผมเหมือนกันครับ
นนกุลเผยหน้าที่สำคัญ อนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ที่หลายคนเข้าใจผิด จากที่ทราบกันว่านนกุลชานนท์ สันตินธรกุล ถูกแต่งตั้งเป็นอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ด้านภาพยนตร์ ล่าสุดหนุ่มนนกุลได้เปิดใจ เผยความรู้สึกเป็นเกียรติมากๆ หลายคนอาจจะเข้าใจว่ามีอำนาจหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่มาก แต่จริงๆ อยากจะบอกว่าอำนาจหน้าที่คือ เป็นเหมือนคนที่รับผิดชอบและมีความเชี่ยวชาญในวิชาชีพนั้นๆ เสนอไอเดียหรือนโยบาย หรือถ้ามีปัญหาใดๆ ก็ร่วมกันเสนอเพื่อแก้ไข คอนเซปต์ที่อยากให้เกิดขึ้นคือ อยากยกระดับคุณภาพวงการบันเทิง เหมือนที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้อีก 10 ปี 20 ปีข้างหน้า อยากให้เวลาที่นักแสดงหรือศิลปินบ้านเรา ไปร่วมงานที่ต่างประเทศ แล้วเขารู้สึกว่าได้รับเกียรติจากเรา หรือถ้าศิลปินหรือนักแสดงต่างประเทศ มาร่วมรายการที่บ้านเรา ก็อยากให้เขารู้สึกว่าเป็นเกียรติที่ได้มาร่วมงานในบ้านเรา ถามว่าคิดว่าอีกกี่ปีอุตสาหกรรมบันเทิงบ้านเราจะเปรี้ยงปร้าง ผมมองว่าถ้าจะเกิดความเคยชินจนทั่วโลกยอมรับ น่าจะเป็น 10-20 ปี มันต้องวางแผนระยะยาวไม่ใช่ว่า 3-4 ปีแล้วมันจะเกิดขึ้น คือมันต้องได้รับการยอมรับจากสากลโลก นั่นถึงเท่ากับว่าซอฟต์พาวเวอร์เกิดขึ้น เรียกได้ว่านอกจากจะมีทัศนคติที่ดีมากๆแล้ว ยังมีผู้อยู่เบื้องหลังอย่างสาวแอฟทักษอร พักสุขเจริญหวานใจตัวจริง มาคอยให้กำลังใจเสมอนั่นเองค่ะ งานนี้ขอยอมรับจริงๆว่า เป็นการเลือกอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ได้เป็นอย่างดีจริงๆค่ะ ความหล่อความเก่งเป็นที่ยอมรับ ถึงตอนนี้หนุ่มนนกุลเองจะมีชื่อเสียงอย่างมากทางฝั่งเอเชีย แต่ก็รอดูการก้าวขึ้นสู่ระดับโลกของหนุ่มนนกุลอยู่นะคะ มั่นใจว่าถ้ามีหนุ่มนนกุลคอยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังหรืออยู่เบื้องหน้าแบบนี้ต่อไป อนาคตวงการบันเทิงไทยจะต้องดีและก้าวสู่สากลโลกได้อย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า